สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมลาโอจอมราชันเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ ในคลิป EP ที่ 3 นะครับ เกี่ยวกับการเปิดกล่องเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับท่านผู้ชม เราก็แค่ จะมาเปิดกล่องโชว์อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นผมได้พยายามรีบเก็บกล่องให้เร็วมากที่สุด เพื่อที่จะได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ซึ่งแบบจะมีน้อยนะครับ แต่ก็มีนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเรามาดูกล่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมได้ทำการซื้อเจ้าพาร์ทไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมนั้นได้ซื้อไปแล้วนะ เนี่ย ซื้อไปเยอะมากเลย
Nope.
ดูดิ ซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อแบบไม่ใช่แบบอันไหนนะ ซื้อไอ้เจ้าแบบอันแรกอะที่มันราคา169 บาทอะคุณผู้ชม อย่างเดียวนะครับ เอาเป็นว่าผมจะเล่นโชว์สัก2ตานะครับ แล้วเราค่อยมาเปิดกล่องกันนะครับท่านคุณผู้ชม ตอนนี้นะผมก็ได้เก็บเจ้า Star Power มาได้นะครับ อันนึงนะครับ เนี่ยที่มันจะมีการโจมตีคูณ3นะครับคุณผู้ชม ก็คือ6 1เป็น6 6 2 12 6 3 18 ก็คือคูณ3นะครับ มันจะทำให้การโจมตีของตัวเองนั้นยิงนานขึ้นแล้วก็รัวขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาเป็นว่าผมจะเล่นให้ดูนะครับ จะเล่นให้ดูสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไหนๆวันนี้เราก็ต้องได้รูอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมเติมเอารูมาแล้วนะครับ ถึงมันจะแบบ ราคาแพงหน่อยก็ช่างมันนะครับ ยังไงก็มาม่าเหมือนเดิมอ่ะ กินมาม่าอะไรประมาณเนี้ย วันนี้มาม่าวันหน้า ก็ผัดหมี่แล้วเว้ย มาดิ เฮ้ยเฮ้ยแหลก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  คุณผู้ชมมันแหลกอ่ะ เอาไงดีเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห เจสซี่อ่ะทำไมทำงี้เจสซี่ โอ้โห เล่นแรงเกินไปนะเราอ่ะ ตอนนี้โคตายแล้วนะครับ ก็คือดับอนาถอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม เกือบตายเหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห เจสซี่กับเพนนีถึงป้อมแล้ว เอาไงดี แล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้ เกิน ไม่ต้องรีบก็ได้ ช้าๆได้ผาเล่มงาม ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอ้ย โอ้ แรง แรง แรงเกิน เอาไปดิ เอาไปดิ อุ้ยโอ้ตายอ่ะคุณผู้ชม อุ้ยอะไรแรงขนาดนั้น แรงเกินแรงเกิน อุ้ยลืมปิดเสียง อุ้ยมาดิมาดิไม่ยอมแพ้หรอกไม่ยอมแพ้หรอกบอกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหออกมาก็ตายแล้วโอ้ยโอ้โหเล็งผิดเล็งผิดโอ้ยโอ้ยอ้าวตาย โอ้อะไรครับ ไม่น่าเล่นเลยเอ็กบิด โอ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิ ก็รู้นะก็รู้นะว่าเป็นใครนะเออ โอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่าวางป้อมอย่าอย่า เกือบแตกป้อมเกือบแตกคุณผู้ชม อุ้ยโอ้โหแพ้ครับท่านผู้ชม แพ้แล้วอ่ะตอนนี้ ไม่น่าเอาเอ็กบิดมาเล่นด่านนี้เลยเสียถ้วยเลยไม่เป็นไรก็ไม่โทษกัน ลองอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมนี้ก็น่าจะได้อยู่นะด่านนี้แล้วกันคุณผู้ชม เอาด่านเคลียร์พื้นที่ดีกว่าเนาะ มาแล้วนะครับมาแล้ว มีไดนาไมต์กับนิต้านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวตึงตัวตึง อ่าฮะ ตัวตึงตัวตึงก็ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก พี่มันโหดอยู่แล้ว ต้องยิงอย่างนี้อย่างนี้ อะไรอะไรครับอะไรกันครับ น้องสไปนี่น้องสไปนี่ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เมื่อกี้นี่โคน่าจะพลังหนึ่งอะคุณผู้ชมโคพลังหนึ่งอะ ไม่รอดหรอกโคพลังหนึ่งอะบอกเลยสู้ไดนาไมต์ไม่ได้หรอกไดนาไมต์ตี2ทีตายบอกเลยตัวผมอะตีแค่ไม่กี่ทีก็ตายแล้ว เนี่ยดูดิตีโคตรแรงเลย ยิ้มยิ้มอะไรยิ้มอะไร ตีรัวเลยอะ อยู่แล้วครับคุณผู้ชมชนะอยู่แล้วครับ และอีกตาหนึ่งพอดี โอเคแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ในแมตช์ที่3แล้วนะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้เราน่าจะเจอศึกหนักแล้วอะเราเจอแอมเบอร์กับบาหลีนะตัวตึงเลยตัวตึงเลย2ตัวนี้ตัวตึงเลย โคตรโคตรนะเอาไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้โหดูดิ combo กันอย่างแรงอะ เกินบาหลีแอมเบอร์นี่ตัวละครที่แบบไม่น่ามาอยู่คู่กันอะดูดิดูดิคุณผู้ชมโคตรแรงเลย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหแรงแรง แรงเกินแรงเกิน นี่เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ โอ้โหเล่นงี้เหรอ อุ้ยเข้าดอกละ600อุ้ยโคตรแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยบาหลีเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะบาหลี นิต้านิต้านิต้าเอาดันพื้นที่ไปก่อนดันพื้นที่ไปก่อน ให้นิต้าดันพื้นที่ไว้ก่อนนะครับผมอุ้ยโอ้โหดันไม่ได้แล้วนิต้าตายแล้วเอาเป็นว่าจบเกมแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องคิดมากหรอกฝั่งเขาแบบโหดเกินอ่ะแบบ มาคอมโบกันอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย เอาเร็วเร็วเอ็มเอ็มเอ็มเอาเร็วเร็วเอ็ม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 โอ้นิต้าเพิ่งมาเอาไงดีคุณผู้ชม โอกาสนี้จะแพ้ไม่ได้โอกาสนี้จะแพ้ไม่ได้ นิต้านิต้าโอ้เกือบ แล้วเกือบแล้วเหลืออีก 5% คุณผู้ชมเหลืออีก 5% เอ็กบิดวิ่งไวหน่อยดีโอ้วิ่งช้าปันเต่า เอาดิเอาดิเอาดิตานี้ต้องชนะตานี้ต้องเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ชนะทุนผู้ชมชนะครับ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เกมนี้ใช้ได้เกมนี้ใช้ได้ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับที่เรานั้นจะมาทำการเปิดกล่องทำ challenge EP ที่ 3 กันนะครับซึ่งไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะเข้าไปในการเปิดกล่องเลยนะครับซึ่งการเปิดกล่องนั้นผมจะขอรับ skin ก่อนนะครับ skin ไดนาไมต์นะครับ <coughs> อยู่แล้วนะครับ สายเติมมันก็ต้องอยู่ได้เป็นธรรมดานะครับผมแล้วผมก็จะขอรับน้องลูก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อยู่แล้วอะครับตอนนี้ก็ไม่ถือว่าเกลือนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้แอมเบอร์นะครับ เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเปิดกล่องแรกเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ได้รู้แล้วอารมณ์ดีแล้วไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชม ก็แบบ EP ที่2นั้น EP 2 EP แรกช่างมันช่างมันเกลือเกลือก็ปล่อยมันไป เรามาเอา EP นี้ดีกว่าเนาะคุณผู้ชมขอดีๆหน่อยนะขอ เฮ้ย มันไม่เรืองแสงคุณผู้ชม เอาเป็นว่าก็คุยกันได้อยู่ เงินนะครับผมจะเอาไว้อัพรูนะครับแล้วก็ จะเอาไว้แบบ ซื้อ Star Power อะไรประมาณนี้นะ เงินดี100 50ไปรูจัดไป เรืองแสงไหมไม่มีโอเค กล่องใหญ่นี่เกลือนะครับคุณผู้ชม ฮึบปุ๊บไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ เกลือเหมือนเคย โอ้มีอันเดียวอีกแล้ว อะไรจะเกลือขนาดนั้น อ่ะก็ได้รู้แล้วก็ดีใจเป็นธรรมดาครับ6ก็เอาอ่ะ38อะไรก็เอา ใช้ได้นะครับ น่าจะออกสัก2อันอะไรประมาณนี้ออกแค่อันเดียวเอง เอาไว้คลิปหน้านะครับผมจะมาสอนวิธีเล่นรูนะครับผม ว่ารูเล่นยังไงรูต้อง เฮ้ย อุปกรณ์เสริมกระสุนเงินเฮ้ยถือว่าไม่เกลือนะคุณผู้ชม ไม่เกลือไม่เกลือถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ รับอีโมจิเลย เอาเปิดกล่องใหญ่ก่อนแล้วกัน อันเดียวเหมือนเคยนะครับ กล่องยักษ์EP นี้ไม่เกลือแล้ว EP 3ไม่เกลือแล้วได้แจ็คเก็ตได้รูได้ skin ไดนาไมต์ไม่เกลือแล้ว ถ้ากล่องนี้นะไม่ได้อะไรไม่ว่ากันครับผม <coughs> ก็ ไม่ว่ากันบอกแล้วไม่ว่าอะไรเลย ก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะ EP นี้ผมก็จะมีแบบไหนนะตัวละคร ไม่ได้เอมเบอร์ จะได้รู เอาเป็นว่าอัพเลยแล้วกันนะครับ ค่า status พลังชีวิตอยู่ที่155เพิ่มทีละ20นะครับพลังโจมตี เอาให้ได้สัก เวล7เวล8เอ้ยขึ้นถึงเวล8ได้ฮะ นะครับตีถ้าน่าจะ max นะครับน่าจะตีสักประมาณ560เลือดอยู่ที่ 4,300 เลือดน่าจะเท่ากับ เซิร์ฟนะครับ เฮ้ยเลือดเยอะกว่าเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ได้แจ็คเก็ตมาด้วยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่ว่าไปแล้วนะครับผมได้ไปบวชมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอบคุณครับ
君なのかな、違うのかな、目を。